อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งกิ้งๆให้กับจรัญ Channel ด้วยนะครับทุกๆคน
สวัสดีครับน้าๆทุกคนครับ วันนี้ผมจะพามาทำแกงจืดเต้าหู้นะครับ นี่ครับ โอเคครับ มาชมวัตถุดิบกันเลยนะครับ วัตถุดิบของเราก็มีนี่ครับ หมูสับนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาหมักแล้วก็ปั้นเป็นลูกชิ้นนะครับ ใส่วุ้นเส้นด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นเต้าหู้นะครับ กระเทียมแล้วก็คนอร์1ก้อนครับ ส่วนผักใส่แกงจืดก็จะมีหัวไชเท้านะครับหัวผักกาดขาวนะครับ ก็ผักกาดขาวนะครับ ต้นหอมผักชีแล้วก็ตั้งโอนี่เดี๋ยวจะหั่นใส่ตอนที่ว่าเราปิดแก๊สแล้วนะครับ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลนะครับ มีเกลือป่น ผงชูรส รสดี ซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำมันหอยนะครับ โอเคครับ เรามาหมักหมูกันเลยครับ ครับ ก็จะมาเริ่มตำกระเทียมกับคนอร์ก่อนนะครับนะครับตำเลยครับ จะให้แม่บ้านทำให้นะครับ วันนี้แม่บ้านขอโชว์ฝีมือแกงจืดเต้าหู้นะครับ ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel ด้วยนะครับ ทุกๆคนครับ ฝากด้วยเด้อครับ ครับ เราก็มาเริ่มหมักกันเลยนะครับ กระเทียมกับคนอร์ก็ตำได้ละเอียดแล้วนะครับ เดี๋ยวแม่บ้านก็จะเริ่มหมักเลยนะครับ สูตรใครสูตรมันเด้อครับ หมักหมู อันนี้สูตรแม่บ้านผมเองครับ ต่อไปก็จะใส่อันนี้เลยนะครับ คนอร์เลยนะครับ เอ้ย ขอโทษครับ รสดี1ช้อนนะครับ แล้วก็ตามไปด้วยผงชูรสนะครับ ต่อไปเราก็จะใส่วุ้นเส้นเลยนะครับ วุ้นเส้นนี้สับให้ละเอียดเลยนะครับ ขออนุญาตใช้มือเลยด้วยครับ เพราะว่าทำทานเองนะครับ ถ้าทำขายก็ใส่ถุงมือนะครับ จะหมักไปเรื่อยๆนะครับ ให้เครื่องปรุงที่เราใส่ไปเมื่อกี้นี้ให้ซึมซับเข้ากันนะครับ ต่อไปก็ซอสฝาเขียวนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ กะๆเอานะครับ ต่อไปก็เป็นน้ำมันหอยนะครับ กะๆเอาเลยนะครับ โอเคครับ ก็มาหมักกันเลยครับ หมักให้เหนียวๆเลยนะครับเพราะว่าเราจะเอามาปั้นเป็นลูกชิ้นนะครับ ครับนะครับ เราก็มาดูหม้อก่อนนะครับแล้วก็มาเริ่มปรุงน้ำ แกงจืดกันก่อนนะครับช่วงรอแม่บ้านหมักหมูให้ เหนียวๆนะครับเปิดฝาหม้อเลยนะครับ นี่ครับน้ำก็เดือดแล้วนะครับ ก็มาเริ่มปรุง แกงในน้ำแกงจืดกันเลยนะครับขั้นแรกผมจะใส่นะครับ ผงชูรสนะครับ น้ำต้มนี้ผมใส่เกลือป่นเป็น1ช้อนนะครับ ต่อไปครับรสดีครับ2ช้อนนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นน้ำตาลทรายขาวนะครับ ประมาณ3ช้อนครับ ต่อไปก็เป็น น้ำมันหอยนะครับใส่ไปเลยนะครับ กะเอาเลยนะครับ ใส่เยอะๆก็อร่อยดีนะครับ ตามไปด้วยนี่ครับซอสฝาเขียวครับ อันนี้ประมาณ3ช้อน4ช้อนเนี่ยครับ โอเคครับคนไปเลยครับ แล้วก็ผมก็จะเอาหัวไชเท้านี้ ใส่ลงไปเลยนะครับต้มไปเลยนะครับ เดี๋ยวหัวผักกาดขาว เราจะใส่ทีหลังนะครับเพราะว่าอันนี้สุกไว ง่ายๆนะครับเมนูนี้ไม่ยุ่งยาก มาเด้อมาเด้อมาทานแกงจืดเต้าหู้ด้วยกันครับ โอเคครับก็จะปิดฝาหม้อไว้ก่อนนะครับ ก็จะปิดฝาหม้อไว้ประมาณสัก5นาทีนะครับ เพื่อให้ หัวไชเท้าของเราสุกก่อนนะครับ ครับนะครับเดี๋ยวผมก็จะขอเอา หมูสับที่ว่าเราหมักเสร็จแล้วนะครับจะมาปั้นใส่เลยนะครับ1 2 3ครับ ให้มันสุกพร้อมกับหัวไชเท้าเลยนะครับ โอเคครับ ลูกใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับ ที่เราใส่วุ้นเส้น ผสมกับหมูสับเพราะว่าเพิ่มปริมาณนะครับเพราะว่าช่วงนี้หมูยังแพงอยู่นะครับ ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดซับให้กันเด้อครับ โอเคครับนะครับเรามาเปิดฝาหม้อดูเลยครับ1 2 3ครับ เดือดแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะใส่เต้าหู้เลยนะครับ ใกล้แล้วครับใกล้จะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวให้หัวไชเท้าสุกดีๆสักหน่อยเราค่อยเอาผักหัวผักกาดขาวใส่ลงไปนะครับ ตัวนี้ก็ปิดฝาหม้อไปแป๊บนึงนะครับ โอเคครับนะครับเรามาเปิดฝาหม้อดูอีกรอบนะครับ1 2 3ฟ้าบนะครับ หัวไชเท้าก็สุกแล้วนะครับ ต่อไปก็เอาหัวผักกาดขาวนี่ใส่ลงไปแล้วครับ ใส่ผักเยอะๆนะครับต้มแกงจืดของผมนะครับ มาเด้อมาเด้อมาทานแกงจืดด้วยกันครับ โอเคครับนะครับเราก็มาเปิดฝาหม้อดูเลยครับ1 2 3ฟ้าบนะครับ ผักก็สุกแล้วนะครับนะครับ ผมก็จะเริ่ม ตักใส่ถ้วยเลยนะครับ มาเด้อมาเด้อมาทานแกงจืด ด้วยกันครับนะครับ ครับนะครับ แกงจืดเต้าหู้ของผมก็ พร้อมเสิร์ฟพร้อมขึ้นโต๊ะพร้อมทานเลยนะครับนะครับ มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันครับ ร้อนๆอร่อยๆเลยนะครับ สีสันหน้าตาน่าทานไหมครับนะครับ ทำง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยาก สดน้ำร้อนๆโล่งคอเลยนะครับนะครับ มาเด้อมาเด้อ มาทานด้วยกันครับ ผมก็จะขอตัว ไปทานก่อนนะครับนะครับ ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel ด้วยนะครับทุกคนครับฝากไว้เด้อครับ กดกระดิ่งกิ้งๆให้กันด้วยเด้อครับ มาเด้อมาเด้อมาทาน แกงจืดเต้าหู้ด้วยกันครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปให้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ